มาเร็วพวกเราไปดูไปดูไปรู้ด้วยกัน มาเร็วพวกเราไปเราไปเราสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆก็ต้องการคำตอบ ใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ขอได้ลองใหม่ๆไม่เคยเบื่อสักที บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปไปก็เก่งขึ้นทุกที
คำเตือนดูแล้วระวังน้ำลายไหล ไก่ย่างหนังกรอบเมนูยอดฮิตของที่ร้านเราเอง ไก่ย่างมาแล้วค่ะ
ไก่ย่างมาแล้วค่ะ ไก่ย่างแซ่บมาแล้วค่ะ
ย่างก็ไม่ทันเลยเนี่ย เออ โอ้ เออ เออ อันนี้เราไม่ได้ย่างตรงนี้ ไปขึ้นรถ สูตรเด็ดร้านเราต้องย่างด้วยพลังแห่งแสงอาทิตย์ ไก่สุกแล้วอ่ะ
โดนแสงอาทิตย์เรายืนกระไดไม่เห็นเป็นอะไรเลยทำไมเราไม่สุกไปด้วยอ่ะใช่แล้วไก่มันสุกได้ยังไงอ่ะ
เออน้ำมันหยดจากไก่เลยอ่ะเมื่อเช้ามันยังนิ่มๆอยู่เลย
ทำไมตอนนี้
มัน
มัน
สุก
สุกเต็มที่เลยอ่ะ
หนังมันตึงแดดเผาไก่จนสุกแน่เลยอ่ะ
เราก็อยู่กลางแดดนะทำไมเราไม่สุกไปด้วยอ่ะ แสงมันหายไปแล้วอะ
แสงอยู่ที่พื้นนั่นไง
ใช่ทุกคน
แสงอยู่ที่พื้นไง
อ๋อ
และมัน อยู่ที่พื้นเนี่ย
กระจกนี่นา
มาจากวันสะท้อนตรงนี้ พอมันโดนแดดปุ๊บมันก็เต็งแบบนี้
โอ้ ร้อนมาเลย
อุ้ยแสงไปนู่นแล้ว
ไง จะไปไปนู่นแล้ว
ไปนู่นแล้ว
ไปอยู่ตรงนู้นแล้วอ๋อไปอยู่ที่กำแพงแล้ว
แสงอยู่ที่กำแพงบ้าน นี่ไงแสงจากกระจกหลายๆบานไปสะท้อน
เฮ้ยทุกคนดูสิโอ้
นี่ไง แสงจากกระจกหลายๆบานไปกระทบที่ไก่
เอาเหรอ
ใช่
แต่ดูกำแพงสิ แสงเต็มไปด้วยแสง
นี่ไงแสงจากกระจกหลายบานไปโดนไก่มันร้อนมาก
ไหน
เห็นหน้าตัวเอง
เห็นหน้าตัวเองด้วยอ่ะ
แอร์ก็ด้วย ไปส่องแดดไปส่องแดด
ไปส่องแดด
โอ้
ส่องแดด เฮ้ยแอร์เห็นแล้วแสงสะท้อน
โอ้
โอ้เราเห็นต้นไม้ต้นนั้นด้วย
ไหนส่องส่องต้นไม้หน่อย
โห ไม้ มาแล้ว
แสงเต็มเลย
นี่ไงแสงของมัน มีเงาด้วยเมื่อกี้เห็นแขนแดนนี่ ย่าเป็นยังไงมั่ง
ร้อน
และแกะให้แกะทั้งหมด
เราก็จะเพิ่มกัน
ช็อกโกแลตละลายแล้ว โอ้
อุ้ยเริ่มละลายแล้
ละลายแล้
ว
ว
ละลายเร็วขึ้นอ่ะมีสองไม้แล้วมันละลายเร็วขึ้นไหม
ใช่
กระจกช่วยกันสะท้อนแสงแดดร้อนๆพอสะท้อนหลายๆทางก็ร้อนทั่วเลยมีหน้าล่ะไก่ถึงสุกได้สุดยอด
กาลครั้งหนึ่ง ยังมีแม่มดผู้เลอโฉม แม่มดก็ต้องคู่กับกระจกวิเศษสินะ
กระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี
ประโยคคลาสสิกถามแบบนี้กระจกก็ต้องตอบว่า โอ้ยคุณแม่ส่องทุกวันไม่เบื่อไง ส่องไปก็สวยสู้สโนไวท์ไม่ได้หรอก โอ้ ช็อต feel เวอร์ แม่มดโกรธมากกรีดปล่อยพลังเสียงอันทรงพลังออกมา เสียงกรีดทำให้กระจกแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยข้าวของพังหมด โอ้ยคุณกระจกยังไม่เข็ดหรอโดนซะขนาดนี้ หรือว่ามีแผนอะไรกันแน่ หืม อะไรแวบๆอ๋อแสงแดดส่องมาโดนกระจกที่ผิวเรียบและมันวาวมันเลยสามารถสะท้อนแสงแดดออกมา ว้าว กระจกบานเล็กๆ สะท้อนความร้อนจากแสงแดดไปรวมกันที่เดียว เลยเกิดสุดยอดพลังความร้อนขึ้น ร้อนซะจนเกิดการเผาไหม้ได้เลย โธ่ แม่มดเอ้ย ไม่น่าเลย
แล้วได้ยัง
ได้แล้ว ได้ไหม
เออ
เสียบให้มันตรงๆนะ
ใช่แล้วก็ก็ได้ ได้แล้วไอไอไอทำได้นะ เฮ้ย เอ้ยเออ ยังไงอ่ะ
นี่นี่จะใส่แล้วขยับเข้ามาหน่อย ขยับเข้ามาหน่อย อ่ะแกะเลย
นายแกะให้
ยกยก ร้อนนะเนี่ย
อืม อร่อย อร่อยเลย
กระจกสะท้อนแสงแดดทำของกินอร่อยๆได้หลายเมนูเลยนะแล้วเพื่อนๆจะเล่นสนุกกับกระจกแบบไหนได้บ้างนะอยากรู้จัง
อุ้ย
ว้าว เพื่อนๆมีวิธีสนุกกับกระจกสะท้อนหลายแบบเลยมาเล่นสนุกด้วยกันแบบนี้ก็รับไปเลยตุ๊กตาสุดน่ารักจากรายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยคราวหน้าจะไปเที่ยวบ้านเพื่อนนักวิทยาศาสตร์น้อยคนไหนอีกตื่นเช้าๆมาเจอกันนะเชื่อเถอะว่าสนุกแน่ๆเลย
มาเร็วพวกเราไปดูไปดูไปรู้ด้วยกัน มาเร็วพวกเราไปเราไปเราสนุกทุกวัน ก็อยาก